ครับตอนนี้เรามาทดลอง ทุเรียนนะครับที่ อำเภอปลวกแดงเนาะ ครับ จังหวัดชลบุรีก็ จังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองตอนนี้เราก็เริ่มแรกเหมือนกันหมดนะครับเราก็จะใช้ ลำอ่อนนะครับโรยก่อนนะครับพอลำอ่อนโรยเรากล่าวว่าพอแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์โรยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ปุ๋ยตัวนี้ครับวิธีการโรยก็คือให้เราโรยนะครับโรยโรยโรยเลยค่อยๆโรยไป โรยโรยอย่างเงี้ยนะครับ โรยเลยโรยโรยโรยให้หนาอย่างนี้เลยโรยให้ทั่วๆโรยให้ทั่วๆนะครับ นี่คือวิธีการโรยนะครับ เวลาเราทำนะครับเราก็จะให้แรงงานได้ทำกับมือ พอแรงงานทำกับมือแล้วเนี่ยข้อดีก็คือเวลาเกิดเจอปัญหา แล้วตอน นี้เราได้ข้อมูลมาว่า ทางท่าน พ่อแก่ได้ ทุเรียนตัวนี้เคยเป็นหลุมอยู่แล้วก็น้ำมันขังแล้วก็เอา เหมือนกับเอาดินมากบโคนอาจจะปัญหาเรื่องของ รากอากาศที่ดินทับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้ารากมันขึ้นมาบนอากาศหรือว่าบนดินได้เนี่ยมันก็จะได้ออกซิเจนแล้วมันก็จะทำให้การแตกใบอ่อนอะไรดีขึ้นนะครับผมนี่คือ ขั้นตอนในการโรยนะครับเดี๋ยวเราจะโรยให้ทั่วเลยนะครับตอนนี้เราจะใส่2กระสอบครับ นะครับอันนี้เราปกติแล้วเราก็จะใช้ ต้นละ1กระสอบนะครับแต่ต้นนี้มี ไม่ค่อยสวยก็เลยอัด2กระสอบถามว่าอัด2กระสอบกับกระสอบเดียวเนี่ยต่างกันตรงไหนถ้าเราใส่เยอะหนารากก็จะขึ้นมาเยอะเพราะว่าหนึ่งมันมีความชื้นสูงที่ ความหนาของอินทรีย์วัตถุและอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันจะมีไนโตรเจนเยอะนะครับอย่างที่ พอเราโรยไปนะครับวัตถุดิบของเราที่ได้มานะครับ นั่นคืออย่างเช่นก้อนนี้นะครับ นี่ก็คือสีจะเขียวปีเลยนะครับ สีเขียวตัวนี้ก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาโดยธรรมชาติเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อหรือไม่จำเป็นต้องใส่ไปเอามาจากหน่วยงานหรือว่าซื้อมานะครับโดยธรรมชาติถ้ามีอาหารแล้วจุลินทรีย์ขาวก็คือไตรโคเดอร์มาก็จะมาจากจุลินทรีย์ขาวก็คือเราเรียกว่า ขี้จุลินทรีย์นะครับเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาก็ขึ้นจากราขาวแก่ตัวไปก็กลายเป็นราเขียวก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเพราะฉะนั้นทุเรียนที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากสารเคมี แต่จุลินทรีย์สามารถช่วย ย่อยสลายสารตกค้างมาเป็นอาหารพืชได้นะครับนี่ก็คือเหตุผลหลักการง่ายๆอย่างน้อยนะครับผมอยากให้เกษตรกรที่เป็นชาวสวนทุเรียนช่วยทุเรียนปีละ1ครั้งนะครับก็คือถลัดให้เขาออกรากใหม่แปลงนี้ที่ผมมานะครับเดี๋ยวจะดูว่าประมาณกี่วันจะออกรากนะครับที่ อำเภอมะขามก็20วันที่ วังน้ำเขียวก็20วันที่ออกรากนะครับแต่แปลงนี้เราจะดูก่อนว่าออกประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เราจะใช้ฟางกบเลยนะครับผม กับตอนนี้เราก็ฟางโรยนะครับ ถามว่าฟางโรยเพื่ออะไรถ้านอกจากฟางแล้วมีอะไรบ้างไม่ว่าจะใบทุเรียนนะครับถ้าจะให้ดีก็คือท่านที่ปล่อยเรื่องของหญ้าที่มันยาวโคนต้นทุเรียนถ้ามันยาวมันเยอะนะครับ เราสามารถที่จะ ตัดแล้วก็ขูดออกมานะครับอย่างที่เราทำให้ดูนะครับตัดแล้วก็ขูดออกมาพอขูดออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ยโรยเอาจุลินทรีย์โรยอะไรโรย ลำโรยแล้วเราก็เอาหญ้าเข้ามาอย่างเก่าเราก็จะได้ไม่เสียเรื่องของ วัตถุดิบเกี่ยวกับเรื่องฟางนะครับนี่ก็คือ หลักการการสร้าง รากทุเรียนนะครับการสร้างรากทุเรียน